สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับ จากคำถามมาจากทางบ้านนะครับว่าเราสามารถใช้จุลินทรีย์ EM หรือว่าใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยผสมน้ำรดพืชผักไปทุกวันได้หรือไม่ ในเมื่อการใช้จุลินทรีย์พวกนี้มันจะช่วยทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็เป็นการเพิ่มธาตุอาหาร เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีลงในดิน แล้วถามว่าจะใช้ทุกวันได้ไหม ในเมื่อสิ่งที่ผมแนะนำครับควรจะใช้ในตอนเตรียมดิน หรือว่าใช้ทุกๆ 3-5 วัน วันนี้จะมาไขความกระจ่างของเรื่องนี้กันครับ ว่าแล้วตามมาเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการปลูกพืชผักสำหรับการรดน้ำเราก็สามารถรดได้ทุกวันหรือแม้กระทั่งวันเว้นวันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่หรือว่าแปลงของเราเนี่ยมันมีความชื้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามันแห้งเราก็สามารถรดได้ทุกวัน ถ้ามันชื้นเราก็อาจจะรดวันเว้นวันครับ ส่วนการใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่าการใช้จุลินทรีย์ EM รดลงไปนะครับ ก็ผมแนะนำให้รดในช่วงตอนเตรียมดิน หรือว่ารดห่างกันประมาณ 3-5 วันต่อครั้งนะครับ สาเหตุที่ไม่ควรรดทุกวันนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้มันจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ในการนำมาใช้เราก็นำมาเจือจางน้ำ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร รดลงไปครับ ในเมื่อจุลินทรีย์พวกนี้มันมีฤทธิ์เป็นกรดครับ ถ้าเรารดทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ มันก็จะทำให้ดินในบริเวณนั้นของเราเป็นกรดหรือว่าดินมันจะมีความเปรี้ยวมากนะครับ ในการปลูกพืชครั้งต่อไป พืชผักที่เราปลูกเนี่ยมันอาจจะเป็นพืชผักที่ต้องการสภาพดินที่มี pH เป็นกรดนิดหน่อย หรือว่าอาจจะเป็นด่าง หรือว่าอาจจะเป็นกลาง ถ้าเรารดลงไปทุกวันครับ นานวันไปดินบริเวณนั้นก็จะเป็นกรดนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมจึงไม่แนะนำให้รดจุลินทรีย์ EM หรือว่ารดจุลินทรีย์หน่อกล้วยทุกวัน เนื่องจากจะทำให้ดินบริเวณนั้นเป็นกรดได้ครับ ทีนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ควรใช้จุลินทรีย์พวกนี้ทุกวันนะครับ แล้วมีคำถามต่อไปว่าแล้วพื้นที่ที่เราปลูกผักล่ะครับ มันมีสภาพดินที่เป็นกรดหรือด่างครับ ผมก็มีวิธีมาแนะนำหรือว่าวิธีมาสังเกตง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเราจะใช้เครื่องวัดตัวนี้ครับ ในการวัดหาค่าความเป็นกรดเป็นด่างคร่าวๆของดิน หรือว่าของพื้นที่ที่เราปลูกพืชผักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว3ขานะครับ ซึ่งมันก็จะใช้วัดความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะครับ ซึ่งหน้าเครื่องครับมันก็จะมีปุ่มอยู่1ปุ่ม ถ้าเรา เลื่อนไปทางขวามือครับก็จะเป็นการวัด pH ผมแนะนำว่าก่อนที่จะวัดครับ เราควรนำน้ำไปรดบริเวณที่เราปลูกพืชผัก หลังจากนั้นก็ปักเครื่องนี้ลงในดิน เลื่อนปุ่มไปทางด้านขวานะครับแล้วก็รอประมาณ 30 วิถึง 1 นาที หลังจากนั้นก็รออ่านผลครับ ถ้าเข็มอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงเลข 7 ก็คือมันจะมีความเป็นกลางนะครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่า 7 เนี่ยมันจะมีความเป็นกรด ถ้าเลขยิ่งน้อยยิ่งเป็นกรดมาก ถ้าตัวเลขมันไปทาง 8 ทาง 9 นะครับ ก็คือมันจะเป็นด่างหรือว่าเป็นเบสนั่นเองครับ นั่นก็คือดินจืดนั่นเอง และเครื่องนี้ก็ยังมีฟังก์ชันวัดค่าความเข้มข้นปุ๋ยในดินโดยภาพรวมนะครับ ซึ่งเราจะเลื่อนปุ่มไปทางด้านซ้ายมือ หลังจากนั้นเราก็สามารถดูความเข้มข้นปุ๋ยว่าบริเวณนั้นมีปุ๋ยเข้มข้นน้อยหรือปานกลางหรือมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเครื่องมือตัวนี้นะครับ ในการใช้ไปวัดกรดด่าง หรือว่าวัดค่าความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ line@ @organicshop นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ในการตรวจสภาพดินว่ามันมีความเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ ทีนี้หลายๆท่านก็ลองตรวจสอบดูแล้วก็จะมีคำถามอีกว่าเฮ้ยคุณหนุ่มผมตรวจสอบดูแล้วมันเป็นกรดหรือว่ามันเป็นด่างเนี่ยจะมีวิธีการยังไงที่จะแก้กรดหรือว่าแก้ดินที่เป็นด่าง ในวันนี้นะครับทุกๆท่านที่เข้ามาดูผมก็จะเอาข้อมูลตัวนี้ครับมาแถมเป็นโบนัสให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วิธีการแก้ดินเป็นกรดนะครับ หรือว่าดินเปรี้ยวนั่นเอง มันก็คือเราจะใช้สิ่งที่เป็นด่างในการแก้ ไม่ว่าจะเป็นขี้เถ้าหรือว่าปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์นะครับ เราก็จะเอาขี้เถ้าปูนขาวโดโลไมต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าทุกท่านมีเอาไปใส่ในแปลงที่เราตรวจสอบดินแล้วว่ามันเป็นกรดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าดินเข้าไปประมาณ 3-6 เดือนนะครับ จากดินที่เป็นกรดมันก็จะเริ่มกลับมาเป็นกลางหรือว่าเป็นด่าง อย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วดินจืดหรือว่าดินที่เป็นด่างล่ะครับ มีวิธีการยังไงที่จะให้มันกลับมาเป็นกลางหรือว่ากลับมาทางกรด ผมก็มีวิธีมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเราจะใช้น้ำหมักพวกนี้แหละครับ ตามที่ผมแนะนำก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่าจุลินทรีย์ EM หรือว่าปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ เราก็ผสมน้ำเข้มข้นเนี่ยผสมหนักๆ แล้วก็พ่นลงไปนะครับ ตอนที่เราพ่นเราอาจจะยังไม่ปลูกอะไรนะครับ เพื่อที่ว่าเราพ่นลงไปจะเตรียมดิน ปรับดินจากด่างให้มาเป็นกรด ปรับดินจากด่างให้มาเป็นกลาง แล้วก็พ่นลงไปครับ แล้วก็ไถกลบ อย่างที่บอกครับ ประมาณ 3-6 เดือนเราทำบ่อยๆ จากดินที่เป็นด่างก็จะกลับมาเป็นกลาง หรือว่ากลับมาทางกรดให้เรานะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมเอามาแถมเป็นโบนัสให้นะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ฝากกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สรุปเกี่ยวกับการใช้จุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์หน่อกล้วยในการรดพืชผักที่เราปลูกไว้นะครับ เราจะใช้จุลินทรีย์พวกนี้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร รดทุกๆ 3-5 วัน หรือว่ารดในช่วงเตรียมดินนะครับ เพื่อไปปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ลงในดินนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตดี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับ ส่วนถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องหนอนเรื่องเพลี้ยก็สามารถผสมตัว BT ตัวบิวเรียเมทาเรเซียม ซึ่งเป็นหัวเชื้อชีวภาพ ปลอดภัยต่อผู้ใช้รดหรือว่าพ่นลงไปด้วยกันนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆ ก็จะช่วยให้ดินร่วนซุย แล้วก็หัวเชื้อชีวภาพก็จะช่วยกำจัดเชื้อรา กำจัดหนอน กำจัดเพลี้ยไปในตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าท่านใดต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาคุยกันได้ที่ line@ @organicshop นะครับ ผมรอตอบอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันคลิปใหม่สำหรับเทคนิคเคล็ดลับดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ